มันมีดูนี่ นี่ นี่คือ คือเปลือกของแบล็คโซเยอร์ฟลายเนี่ย เปลือกมันมันมีเห็นไหมเนี่ย เปลือกมันมันออกเป็นตัวไปแล้วมันบินไปแล้ว มันก็เหลือแต่เปลือกมันอยู่ข้างนอกเนี่ย เนี่ย ดักแด้ดักแด้ตัวนี้คือดักแด้ มีรู้จักดักแด้ไหม
นี่ ไม่หนาวเลย
อันนี้มันเป็นเปลือกมันที่แห้งแล้วไง เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหม เปลือกมันก็เป็นอย่างเงี้ยแห้งๆนี่เอาให้ไก่กินได้โปรตีนสูง มาให้นี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากินไหมกิน
ไม่
ปลาหมอกินเปลือกของแบล็คโซเยอร์ฟลาย กินดี เรามี โกมีฟาร์มตาม
ไปตามพ่อเพียง
ตามแนวทางพอเพียงป้าหมอกินอะไรครับ กินเปลือก ดักแด้ของหนอนแมลงวันลายที่ฟักออกเป็นตัวแล้วมันบินไปแล้วแล้วก็เหลือเปลือกไว้ เราก็เอาเปลือกมันมาให้ปลา กินดี โอเค โอเคไหมครับมันมี
อยากจะดูบ้า
อ่ะ แย่มันสิมันมีอยากจะแย่มันไหมอืม
มีปลาดุกด้วยนะเฮีย
อืม อ่ะ มันมีให้อาหารปลายัง อ่าลองให้ตรงนี้ดูสิเป็นไงให้ตรงนี้ดูสิ อ่า มันชินแล้วโอเค โกมีฟาร์ม โกมี อันนี้ฟาร์มโกมีเปล่า
อยากไล่ไก่อยู่
อันนี้เป็นไก่พม่า พม่า หน้าหงอน